Heart Talk ช่วงเปิดใจคุยกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเปิดใจคุยกัน ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเราก็คือพี่ต้นนั่นเองนะคะซึ่งเป็นอดีตนักร้องและนักดนตรีของวง McIntosh แล้วก็สองหนุ่มหล่อๆนะคะ หน้าคล้ายๆเหมือนคุณพ่อนะคะ ก็คือน้องฟิงกับน้องอิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรากำลังพูดถึงหัวข้อที่ค่อนข้างสำคัญนะคะคุณผู้ชมก็คือการใช้เวลากับครอบครัวนะคะเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เราได้รู้นะคะว่าสำหรับครอบครัวของพี่ต้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียวนะคะอยากทราบว่าจากพี่ต้นนะคะ ได้ใช้เวลากับครอบครัวอย่างไรบ้างเป็นพิเศษไหมคะ
ตอนเล็กๆเนี่ย เวลาผมทำงานเนี่ยก็จะทำงานในห้องบันทึกเสียงนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราก็จะไม่ได้ทำงานทุกวันก็คือเช้าเย็นจันทร์ถึงศุกร์อะไรนี้ไม่ใช่ก็ บางสัปดาห์ก็จะว่างแล้วก็บางสัปดาห์ก็จะมีงานช่วงมีงานก็จะมีต้องไปทำงานหลายชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
เราก็ หอบลูก กันไปกับภรรยา นะครับก็คนโตนี่เขาก็ช่วยถือของทำอะไรได้นะคนเล็กนี่ก็ คุณแม่ก็จะอุ้ม ไปถึงไหนก็นอนที่นั่น
สำหรับพี่ต้นอะไรคือกุญแจหลักนะคะที่จะให้มีความสุขในครอบครัวได้ค่ะ
คือความรักนะครับความรักก็เหมือนที่พระเจ้าบอกอะว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าเราจะมีความเชื่อมากมายขนาดไหนก็ตามแต่ถ้า ความรักเราน้อยหรือไม่มีความรักนี่มันก็ ชีวิตเราก็เหมือน ฉาบเหมือนกลองที่ตีแล้วก็เสียงดังทีเดียวแล้วก็หายไปเนี่ยครับก็ ความรักผมว่าความรักนี่ ทำให้ สร้างทุกสิ่งได้
ฟิงกับอิงกันที่คุณพ่อเนี่ยแล้วก็ทั้งคุณแม่นะคะก็ได้ใช้เวลากับน้องๆในเวลาที่กำลังเติบโตมีความหมายหรือว่ามีผลดีในชีวิต นะคะอย่างไรบ้าง
ก็ทำให้เราเห็นหลายอย่างนะครับอย่างที่ คืออย่างเราจะรู้สึกว่า ไม่ว่าเราจะไปทำอะไรมาอย่างเงี้ย พอกลับบ้านก็จะมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ ตรงนี้ก็คือ มันให้ความอบอุ่น มากกว่า กลับไปบ้านที่เป็นบ้านเปล่าๆจริงๆใช่ครับ
ว่างเปล่า
อย่าง เราก็อาจจะมีเหมือน เข้มแข็งมากกว่าคนที่ขาดตรงนี้ที่เราจะออกไปสู้กับโลกภายนอกได้ครับ
เพราะว่าคนนึงนั้นจะต้องสู้คนเดียวแต่เราก็มีกำลังจากครอบครัวแล้วอิงล่ะคะมีผลกระทบอะไรบ้างอะคะการที่เราได้เติบโตด้วยการใช้เวลากับครอบครัว เยอะทีเดียวค่ะ
ก็ คือมันก็ ในเวลาที่ใช้กับครอบครัวเนี่ยครับเหมือนกับทุกครั้งที่อยู่กับครอบครัวอาจจะไม่ได้อยู่บ้านแต่ว่าที่ไหนก็ตามที่ได้อยู่กับครอบครัวครับเหมือนกับ เป็น เป็นอิสระแล้วก็เป็น การที่เราไม่มีพันธะเรื่องราวใดๆแล้วก็ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรครับในการอยู่ด้วยกัน คือเราสามารถอยู่แบบเปิดใจครับแล้วก็ ทุกคนดูแลกันแล้วก็ ความรักที่ให้กันแบบไม่มีเงื่อนไขจริงๆครับ
ไม่ทราบว่าพี่ต้นเองได้รู้จักกับพระเจ้าอย่างไรบ้างอะคะ
ผมเองก็ได้รู้จักกับพระเจ้าก็ทางผ่าน ภรรยาของผมเองเนี่ยก็คือมากถือว่ามากที่สุดนะครับ ทางอื่นนี่ก็ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้สนใจ นะครับ
<laughs> ตอนแรกไม่เชื่อ
ใช่ใช่คือ
อ่าฮะ
ตอนที่มาจากทางอื่นเนี่ยเราก็จะไม่สนใจครับแต่สิ่งที่อยู่ในตัวของภรรยา ของผมเองเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ทำให้ผม เห็นมากที่สุดแล้วก็จนกระทั่งได้ไปที่คริสตจักร กับภรรยานะครับก็ยิ่งเห็น มากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วส่วนฟิงอะคะ
ก็ผ่านทางคุณแม่เหมือนกันนะครับก็คือตั้งแต่เล็กแล้วเนี่ยคุณแม่ก็จะ อ่านพระคัมภีร์ให้ฟังก่อนนอนแทนนิทานบ้างนะครับแล้วก็สอนเราร้องเพลงและอย่างช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็คือจะชอบมากก็ คุณแม่ก็จะให้ของขวัญแล้วก็บอกเนี่ยแม่ให้ของขวัญเพราะว่ารักลูกนะเหมือนที่พระเจ้าเนี่ย ประทานพระเยซูให้เราในวันนี้นะครับ แล้วก็สอนเราร้องเพลงคริสต์มาสซึ่งเราเป็นเด็กเราก็สนุกแล้วเราก็ ชอ
ค่ะ
บมากๆ
เจ้าแล้วส่วนอิงล่ะคะ
ผมชอบศึกษาชอบอ่านหนังสือครับเรื่อง ที่หนังสือที่คุณแม่ก็ชอบหามาให้เหมือนกันครับ ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับ เหมือนกับเกี่ยวกับผู้ที่ทำงานเพื่อพระเจ้าครับแล้วก็ผมก็ดูพ่อกับแม่ด้วยครับเหมือนกับว่า ทุกคนเนี่ยก็ทำเหมือนกับ คือทำเพื่อพระเจ้าทำก็ไม่มีเงื่อนไขบางครั้งไม่มีผลตอบแทนแต่ว่า เหมือนกับว่าทุกคนพร้อมที่จะทำเต็มที่ครับ ส่วนผมเองตอนแรกก็นึกภาพไม่ค่อยออกครับจนกระทั่ง เริ่มได้รับใช้อะไรเล็กๆน้อยๆในโบสถ์แล้วมันก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีความสุขที่จะทำนะมีความสุขที่จะรับใช้แล้วก็ เป็นความสุขที่ เหมือนกับ ถ้า จะเหมือนในพระคัมภีร์ก็ ที่กษัตริย์ดาวิดก็เคยร้องไว้ว่า วันเดียวในพระนิเวศก็ดีกว่าพันวันในที่อื่นครับเหมือนกับว่าถ้าเกิด อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าแล้วมันเป็นสิ่งที่เราหาจากที่อื่นไม่ได้เลยครับ
รู้สึกว่านะคะเหมือนพี่ออยนะคะซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็คุณแม่ก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะแล้วเป็นจุดศูนย์กลางที่ทำให้ทั้งครอบครัวมารู้จักถึงความรักของพระเจ้านะคะทีนี้คือเรารู้ว่าพี่อ้อยก็กลับไปอยู่กับพระเจ้าแล้วนะคะแล้วก็ จะมีคำถามบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าเป็นเขานะคะเขาอาจจะรู้สึกโกรธกับพระเจ้าหรือว่าอาจจะมี การเคืองใจก็ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าอยากทราบความรู้สึกของแต่ละคนในครอบครัวนะคะ
ผมเองเนี่ยตอนที่อ้อยจากไปอยู่กับพระเจ้าเนี่ย ผมยอมรับว่าผมโกรธพระเจ้าเป็นเดือนเลยนะครับ ผมก็โกรธพระองค์เป็นเดือนเลยแต่ว่า ก็มา คิดแล้วก็มา คือก็เราลองคิดดูครับว่า ผมก็รู้สึกว่า ไม่ว่าผมจะอยู่ในความเชื่อไหนเนี่ย สิ่งนี้ก็ต้องเกิด นะครับ ไม่ว่าผมจะเชื่ออะไรเนี่ยสิ่งนี้ก็ต้องเกิดอยู่ดีแต่ว่าวันนี้เนี่ยวันที่ผมมีพระเจ้าอยู่แล้วอ้อยเองก็มีพระเจ้าอยู่เนี่ย อ้อยแค่เสียดายที่จะได้มีชีวิตอยู่กับครอบครัว แต่อ้อยไม่กลัว ที่จะต้องตาย ผมว่าตรงนี้ ที่สำคัญมากกว่า เพราะว่า ผมก็รู้สึกว่า ในเวลาที่อ้อยไปผมก็รู้ว่าอ้อยไปไหน อ้อยไปอยู่กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นผมวางใจได้ว่าถ้าเมื่อผมไปผมก็จะได้เจอ อ้อยอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ก็สันติสุขที่ทั้งครอบครัวนะคะมีอยู่ในใจก็ไม่ธรรมดา นะคะก็เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าจริงๆเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้จริงๆแล้วก็สุดท้ายนะคะพี่ต้นอยากฝากอะไรกับคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ที่บ้าน
สิ่งสำคัญของครอบครัวก็คือการอยู่ ร่วมกันไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวของเราพ่อแม่ลูกหรือว่าครอบครัวของคริสตจักรนะครับที่ประกอบไปด้วยเหมือนกับ ศิษยาภิบาลหรือว่าผู้ปกครองมัคทายกหรือว่าสมาชิกธรรมดาก็จะเหมือน พ่อแม่ลูกเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น วิธีการ เดียวกันนี่แหละที่จะทำให้ครอบครัวในระบบทั้งสังคมเล็กแล้วก็สังคมใหญ่อยู่ด้วยกันได้ผมว่าก็คือความรักที่มาจากพระเจ้านะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญในความเชื่อก็คือพระเจ้า ไม่ได้สัญญาว่า ถ้าเราเชื่อพระองค์แล้วเราจะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีแต่ ได้งานดี มีคนมา ทำแต่สิ่งดีๆให้ไม่ใช่ครับ ก็คือ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย ก็คงยังจะต้องเกิดขึ้นใครที่ ทำอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ จะบอกว่าให้พระเจ้า ช่วยได้เดี๋ยวสารภาพบาปอะไรมันก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำก็คือสิ่งที่เราทำ นะครับเพราะฉะนั้น พระเจ้าสัญญาเพียงว่า พระองค์จะอยู่กับเราทุกเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ในภาวะที่ แย่หรือว่าภาวะที่ดีเพราะฉะนั้นเรา ผมว่า บทบาทหรือท่าทีของเราต่อพระองค์เนี่ย ก็ควรจะถูกต้อง
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองก็มีปัญหาในครอบครัว หรือว่ามีความฝันว่าอยากเห็นครอบครัวที่จะสนิทสนมนะคะ อย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวของพี่ต้นนะคะ ก็คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ หรือว่า โทรมาหาเรานะคะที่เบอร์โทรฟรี 1800 532 402 นะคะ เพื่อจะได้รับคำปรึกษาหรือว่าคำอธิษฐานสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่ต้นแล้วก็น้องปิงน้องอิงนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่ารายการของเราก็ยังมีต่อไปชมกันเลยค่ะ